สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาผายข้าวหว่านข้าวนะครับ อยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ พามาดูการทำงานของโรตารี่ SUNNY ครับ ตัวนี้เป็นโรตารี่ SUNNY ขนาด หนึ่งจุดหกห้า เมตรนะครับ ใช้กับรถ แอล สามสิบสี่ ดูการทำงานครับ โอ้โห ตีดินเนียนกิ๊บเลย มาบุกถึงแดนบุรีรัมย์เลยนะครับ วันนี้ ใครเห็นการทำงานแล้วสนใจอยากได้ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่ร้าน SUNNY สาขาขอนแก่นทางเข้าสนามกอล์ฟสิงห์ปาร์คหรือว่าร้าน SUNNY สาขาใกล้บ้านท่าน เพราะว่าร้าน SUNNY เรามีหลากหลายสาขาทั่ว ภาคอีสานเลยนะครับ และตอนนี้กำลังขยายไปภาคเหนือ และภาคกลาง โรตารี่ SUNNY ของเราตอนนี้มีสองขนาดนะครับ คือ หนึ่งจุดหกห้า เมตร ราคา สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท และก็ ขนาด หนึ่งจุดแปดห้า ราคา ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ โรตารี่ SUNNY ของเราเป็นโรตารี่ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ เป็นระบบเฟือง เฟืองนี่หายห่วงเรื่องปัญหาจุกจิกครับ ผมการันตีได้เลยว่าความทนทานนี้สุดยอดของเขาเลย ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดก็คือส่งฟรี สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ ใช่ครับ ฟังให้ผิดครับ ส่งฟรี สี่ร้อย กิโลเมตร ต้อนรับฤดูการทำนา อย่าลืมนะครับ ใครสนใจโรตารี่หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ถังพ่นยา เครื่องหว่าน หางขุดมัน เทรลเลอร์ เครื่องตัดหญ้า มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง โอ้บางทีขนาด โอ้ ไปไหน ไปไปไหน โอเคไหมครับ โอ้ไอ้ว่าว่างามหลายเปอร์เซ็นต์ว่า โอ้ เข้าท่า เข้าท่ามัน ขอบคุณครับ โอ้ ครับครับครับ